มีความคืบหน้าการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ เราจะไปติดตามกับคุณบุษยาอุ้ยเจริญ รายงานสดมาจากรัฐสภาครับ
ค่ะคุณรณภพคะรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ยืนยันค่ะว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางมาชี้แจงในคดีที่ถูกยื่นถอดถอนด้วยตัวเองในวันที่ เก้า มกราคมนี้ค่ะ ซึ่งคาดว่าขั้นตอนต่างๆนะคะน่าจะทราบผลภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะว่าถอดถอนหรือไม่ค่ะ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเปิดเผยว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเข้าชี้แจงข้อกล่าวหากรณีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวต่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยตัวเองในวันที่ เก้า มกราคมนี้โดยทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะเปิดโอกาสให้คู่ความทั้งสองฝ่ายได้แถลงเปิดคดีโดยไม่กำหนดเวลาและเปิดโอกาสให้ตอบข้อซักถามได้อย่างเต็มที่ซึ่งการเดินทางมาชี้แจงด้วยตัวเองของนางสาวยิ่งลักษณ์ถือเป็นเรื่องดีที่จะได้ตอบข้อซักถามได้ทันทีที่สมาชิกมีข้อสงสัยส่วนการตั้งคณะกรรมาธิการซักถามผู้ที่ถูกถอดถอนในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะแยกกับของอดีตประธานรัฐสภาโดยจะมีไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด คนที่จะนำคำถามจากสมาชิกมารวบรวมจัดลำดับและซักถามคู่ความทั้งสองฝ่ายเพื่อยืนยันว่าทำหน้าที่โดยไม่มีอคติทั้งนี้กรอบเวลาการดำเนินการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งนั้นจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันซึ่งคาดว่าจะรู้ผลว่าจะถอดถอนหรือไม่นั้นภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ขณะนี้นะคะทีมทนายความของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะคุณนรวิทย์ล่าแหล่งก็กำลังเดินทางมาเพื่อที่จะยื่นหนังสือเพื่อยืนยันค่ะว่านางสาวยิ่งยักษ์นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นจะมาชี้แจงด้วยตัวเองค่ะคุณรณภพค่ะ